ต่อเนาะ อันนี้จะเป็น สาม ข้อสุดท้ายนะคะ แล้วมันก็อยู่ในข้อสอบอัตนัยด้วยนะคะ ปรนัยด้วยเนาะ อ่ะ ทีนี้ครูจะพูดถึงเรื่องของฟังก์ชันนะคะ ซึ่งฟังก์ชันเนี่ยมันจะที่ออกนะคะ มันจะมีสัก สามสี่ ตัวเนาะ ซึ่งหนูดูให้ดีนะคะ อ่ะ สมมุติข้อนี้เมื่อกี้หัวข้อที่เจ็ดแล้วนะคะ อ่ะ หัวข้อที่แปด สมมุติว่าครูถามอย่างนี้ ข้อใดเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B นะคะ กอไก่มี หนึ่ง สอง อันนี้คือ A เนาะ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน ขอไข่นะคะ ก็มี สอง เซตเหมือนกัน คือมัน ไอ้วงวงเนี่ยมันคือแทนเซตนั่นเองนะคะ อันนี้มี x y อันนี้เซต A อันนี้เซต B นะคะ แล้วก็มี ศูนย์ หนึ่ง สอง y จับคู่ไปที่ ศูนย์ y จับคู่ไปที่ หนึ่ง y จับคู่ไปที่ สอง การจับคู่อย่างเงี้ยที่จริงมันก็คือคู่อันดับ y ศูนย์ เอ่อ y หนึ่ง แล้วก็ y สอง นั่นเองนะคะ มันคือเรื่องของเซต เรื่องของความสัมพันธ์นี่แหละ แต่เขียนในรูปแบบของรูปภาพนะคะ อ้าว ต่อมาคอควายนะคะ ก็มีเซต A เป็น หนึ่ง สอง สาม เซต B เป็น ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม แล้วก็ลบสี่นะคะ ทีนี้มันจิ้มไปแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ นะคะ ต่อไปงองู งองูก็มี สอง เซตเหมือนกันนะคะ เป็นเซต A กับเซต B นะคะ A B C D แล้วก็ E F G H นะคะ แล้วก็ชี้ไปแบบนี้ แบบนี้นะคะ ครูถามว่า อันเนี้ยคล้ายข้อสอบจริงมากนะ <laughs> ข้อใดเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B หนูฟังครูนะ การเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B เนี่ย ก็คือใช้ A ครบทุกตัว ใช้ A ครบทุกตัวนะ B จะครบหรือไม่ครบก็ได้นะคะ ทีนี้หนูดูนะ การใช้ A ครบทุกตัวก็คือต้องมีเส้นลากออกจากสมาชิก A ทุกตัวค่ะ หนูดูกอไก่ เส้นที่ลากออกไปมันลากจากหนึ่งอย่างเดียว แสดงว่า B เออ ขอโทษ แสดงว่าเลขสองไม่ได้ใช้ อย่างเงี้ยถือว่าใช้ A ไม่ครบ ขอไข่ x ถูกลากไปไหนไหม ไม่ถูกเนาะ ก็แสดงว่าใช้ A ไม่ครบ เพราะว่าไม่ได้ใช้ x คอควายค่ะ ใช้ทั้งหนึ่ง ใช้ทั้งสอง ใช้ทั้งสาม ใช้ A ครบไหม ครบ ดังนั้นข้อนี้ตอบคอควายค่ะ งองูไม่ครบนะ เพราะว่า D ไม่ได้ใช้ เห็นไหม อย่างเงี้ยเขาเรียกฟังก์ชันจาก A ไป B นะคะ ทีนี้มันจะมีอีกนะคะ ก็คือฟังก์ชันทั่วถึงฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ อีกสองอย่างเนาะ ซึ่งอันเนี้ยในข้อกาเนี่ยครูออกหนึ่งข้อนะคะ แล้วก็จะมี อีกข้อหนึ่งที่อยู่ในอัตนัยอ่ะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งที่อยู่ในอัตนัยให้ดูนะคะอ่ะข้อนี้จะโจทย์ยาวนิดนึงนะคะครูต้องใช้เวลาเขียนพอสมควรเลยนะอ่ะสมมุติ เก้านะแบบที่เก้านะคะสมมุติกำหนด A นะคะเท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ B นะคะเป็นเซตของ A B C หนูจำไว้นะเซตเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเลขนะคะเป็นตัวแปรก็ได้เป็นรูปก็ได้นะคะ อ่ะทีนี้ เอฟ หนึ่ง หมายถึงฟังก์ชันตัวที่หนึ่งนะเขาบอกว่าเป็นเซตของคู่อันดับ หนึ่ง เอ สอง เอ แล้วก็ สาม บี นะคะ ต่อไป เอฟ สอง นะคะก็คือให้เป็นเซตของคู่อันดับ หนึ่ง บี สอง เอ แล้วก็ ซี สอง เอฟ สาม นะคะเป็นเซตของ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง แล้วก็ สาม สาม นะคะ เอฟ สี่ ให้เป็น เอ หนึ่ง บี สอง แล้วก็ ซี สอง นะคะ เอฟ ห้า เป็นเซตของ เอ สอง บี หนึ่ง แล้วก็ ซี สาม นะคะ เอฟ หก คือเซตของ เอ เอ บี เอ แล้วก็ ซี เอ ซี เอ นะคะ อ่ะ แล้วก็มีอีกตัวค่ะ เอฟ เจ็ด อันนี้คือครูจะพิมพ์ให้มาแบบนี้เลยเนาะ แต่ว่าโจทย์ก็เปลี่ยนไปนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างให้ แต่ค่อนข้างคล้ายของจริงเลยทีเดียว อ่ะ มีฟังก์ชันมาให้เจ็ดตัว คือการเป็นฟังก์ชันเนี่ยมันมีหลายแบบ ครูเคยพูดไปแล้วเนาะ แบบที่หนึ่งคือเป็นคู่อันดับ แบบที่สองคือเป็นกราฟ แบบที่สามคือเป็นสมการนะคะ อ่ะ อย่างเงี้ยครูให้เป็น ถือว่าครูให้เป็นคู่อันดับถูกไหม แล้วครูก็จะมีข้อย่อยถาม อ่ะ อย่างเช่นข้อหนึ่ง ครูถามว่า ฟังก์ชัน จาก A ไป B แล้วครูก็จะแบงค์ไว้อย่างนี้ สอง ครูถามว่าฟังก์ชันจาก B ไป A แล้วครูก็จะแบงค์ไว้ ข้อสาม ครูถามว่าฟังก์ชัน อ่ะ เขียนถูกเขียนผิด ฟังก์ชันจาก A ไปทั่วถึง B ครูก็เว้นไว้ สี่ นะคะ ฟังก์ชัน หนึ่งต่อหนึ่ง จาก A ไปทั่วถึง B แล้วครูก็เว้นไว้นะคะ หน้าที่นักเรียนก็คือเอาชื่อมันเนี้ยมาใส่ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม แล้วแต่เราจะตอบอะไรนะคะ ทีนี้ฟังพร้อมกันนะคะ คือเรื่องนี้มันไม่ยากเลยนะคะ ค่อยๆฟัง มันมีคอนเซปต์อยู่ไม่เท่าไหร่ คำว่า A ไป B เรายึดตัวหน้าเป็นหลักนะคะ B ไป A เรายึดตัวหน้าเป็นหลัก อ่ะดูข้อหนึ่ง ฟังก์ชันจาก A ไป B หมายถึง A ต้องใช้ครบทุกตัว B จะครบหรือไม่ครบก็ได้ แต่ถ้า B ไป A B ต้องใช้ครบทุกตัว A จะครบหรือไม่ครบก็ได้โอเคดูข้อหนึ่งกับข้อสองก่อนเนาะเดี๋ยวสาม สี่ค่อยว่ากันเพราะมันเป็นคนละแบบ อ่านักเรียนดูข้อหนึ่งฟังก์ชันจาก A ไป B หมายถึงนักเรียนต้องใช้ทั้งเลขหนึ่งเลขสองเลขสามอยู่ข้างหน้าด้วย จะอยู่ข้างหลังไม่ได้นะเพราะเขาพูดก่อนเลยเขาเอาอันดับของ A เรียงขึ้นมาก่อน B นักเรียนสังเกตไหมดังนั้นใน ฟังก์ชันน่ะมันจะต้องปรากฏเลขหนึ่งเลขสองเลขสามครบทุกตัวถ้าใช้แค่หนึ่งกับสองไม่ใช้สามก็แสดงว่าไม่ใช่ฟังก์ชันจาก A ไป B และเพราะว่าใช้ A ไม่ครบ และหนึ่ง สอง สามจะต้องอยู่ข้างหน้าด้วย ดังนั้น เอฟ หนึ่ง เนี่ยเข้าเขาเนาะ ใช้หนึ่งด้วยใช้สองด้วยใช้สามด้วยแล้วหนึ่ง สอง สามอยู่ที่ตัวแรกแสดงว่าเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ค่ะ เอฟ หนึ่ง ตอบได้เลย นักเรียนมาดู เอฟ สอง มันมีหนึ่ง คือใช้มาจาก A สอง แต่มันไม่มีสาม อย่างเงี้ยไม่เรียกว่าฟังก์ชันจาก A ไป B นะคะแล้วแบบนี้อ่ะ หนึ่ง สอง สามเอาใช้ครบทุกตัวเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ผิดค่ะเพราะว่าหนูเห็นไหม A ไป B หมายถึง ตัวข้างหน้ามาจาก A ตัวข้างหลังต้องมาจาก B แต่ตัวข้างหลังเนี่ยมันต้องเป็น A B C และนี่มันใช่ A B C ไหมล่ะ ไม่ใช่เนาะนะคะดังนั้นถึงจะใช้ A ครบก็จริงแต่ข้างหลังเนี่ยมันมาจาก A มันไม่ได้มาจาก B ถ้าเป็นแบบนี้เราจะเรียกว่าฟังก์ชันจาก A ไป A นะคะแต่โจทย์เราต้องการ A ไป B นั่นหมายความว่า A ต้องเป็นเลขหนึ่ง สอง สามอยู่ข้างหน้าต้องใช้ครบทุกตัว แล้วคนข้างหลังเนี่ยต้องเป็น A หรือ B หรือ C ก็ได้ไม่จำเป็นต้องครบนะแต่ต้องไม่ใช่หนึ่ง สอง สาม ต้องมาจาก A B C เท่านั้นโอเคเนาะดังนั้นได้ เอฟ หนึ่ง เอฟ เจ็ด อะได้ไหม เอฟ เจ็ด ได้ไหม เอฟ เจ็ด เนี่ยนักเรียนดูหนึ่ง สอง สามใช้ครบเนาะใช้ A ครบ แล้วตัวข้างหลังมาจากเซต B อันนี้ตัวข้างหลังก็ใช้ครบอีกนะแต่จริงๆแล้วมันจะเป็น A เป็น B เป็น B อย่างเงี้ยก็ได้นะคะแต่ว่ามันต้องมาจาก B นั่นเองเนาะถึงจะเรียกว่า A ไป B นะคะดังนั้น เอฟ เจ็ด เนี่ยใช้ได้ ดังนั้นข้อนี้ตอบได้สองอย่าง เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ เจ็ด ถ้าตอบแค่ เอฟ หนึ่ง ก็ได้คะแนนไม่ครบนะคะเพราะว่าตอบไม่ครบ อ่ะต่อไปแบบที่สอง จาก B ไป A B ไป A นักเรียนดูเซต B ดิมันขึ้นต้นด้วย A B C ดังนั้น เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม ใช้ไม่ได้ เอฟ เจ็ด ใช้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันเริ่มจาก A ทั้งหมดเลยเห็นไหม แต่โจทย์นะต้องการ B B ก็คือต้องเป็น A B C ดังนั้นหนูก็ไปดูแค่ เอฟ สี่ เอฟ ห้า เอฟ หก นะคะอ่ะทีนี้ นักเรียนตัด เอฟ หก ทิ้งด้วย ทำไมต้องตัด เอฟ หก ทิ้ง อันนี้ก็เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนี่ก็เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งหมดแสดงว่าอันนี้คือ B ไป B นะคะ เห็นปะไม่ได้ใช้ หนึ่ง สอง สาม เลย ดังนั้นหนูพิจารณาแค่ สี่ กับ ห้า คำว่า B ไป A คือ B ใช้ครบ A จะครบหรือไม่ครบก็ได้นะคะ A ใช้เอ่อ B ใช้ครบ ก็คือ B มี A B C A B C ครบจ้ะ A B C ครบจ้ะ ก็แสดงว่า ตอบว่าอะไรลูก F สี่ แล้วก็ F ห้า ได้ทั้งคู่นะคะ A B C เนาะ ต่อไปฟังก์ชันจาก A ไปทั่วถึง B นักเรียนโน้ตเพิ่มนะคะ คำว่าไปทั่วถึง ถ้า A ไป B เฉยๆเนี่ย ตัวข้างหน้าต้องใช้ครบ ตัวหลังใช้ครบหรือไม่ครบก็ได้ แต่ถ้ามีคำว่าทั่วถึงเมื่อไหร่ หมายความว่า A ก็ต้องใช้ครบทุกตัว B ก็ต้องใช้ครบทุกตัวนะคะ อ่ะทีนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า เอฟ หนึ่ง เนี่ยมันเป็น A ไป B ก็จริง แต่มันไม่ทั่วถึง เพราะว่ามันใช้แค่ A กับ B C ไม่ได้ใช้ เห็นปะแต่เนี้ยเซต A ใช้ครบนะ แต่เซต B ใช้ไม่ครบ เอฟ หนึ่ง ไม่ได้ เอฟ สอง ล่ะ เอฟ สอง A ใช้ไม่ครบ ไม่ได้แล้ว เอฟ สาม นี่คือ A ไป A ใช้ไม่ได้นะคะ ไอ้พวกนี้ B ขึ้นก่อนไม่ได้อยู่แล้วนะคะ มาดู เอฟ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม ใช้จาก A ครบ B ต้องมี A B C เนาะ A B C ครบ แสดงว่า เอฟ เจ็ด เนี่ยใช้ A ครบ ใช้ B ครบนะคะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าฟังก์ชันทั่วถึงนะคะ ดังนั้นข้อนี้หนูตอบ เอฟ เจ็ด ต่อไปฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง จาก A ไปทั่วถึง B นะคะ นักเรียนสังเกตนะ ฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งก็คือไม่มีใครจับคู่เกินหนึ่งตัว ไอ้อย่างเงี้ยเขาไม่เรียกหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย ไม่เรียกหนึ่งต่อหนึ่ง เพราะว่ามีคนซ้ำ การที่มีคนซ้ำเนี่ยถือว่าไม่เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เนี่ย มีคนซ้ำไม่เป็นหนึ่งต่อหนึ่งเนาะ ทีนี้ข้อนี้นะคะ เอฟ เจ็ด คำตอบคือ เอฟ เจ็ด นะคะ เพราะว่าไม่มีใครใช้ซ้ำ แล้วมีคำว่าทั่วถึงเห็นปะ ทั่วถึงคือ A ใช้ครบ B ใช้ครบ แล้วไม่มีใครซ้ำ เนาะ อ่ะครูโน้ตไว้ให้ A ใช้ครบ B ใช้ครบ แล้วก็ไม่มีใครใช้ซ้ำ เนาะ เราเรียกว่าฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไปทั่วถึง B นะคะ อันนี้ก็ออกหนึ่งข้อนะคะ หนึ่งคะแนนเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวดูครูดูเรทคะแนนก่อน ข้อนี้ครูอาจจะเพิ่มให้นะคะ อย่างเช่น สมมุติว่าเผื่อใครได้สัก สิบเอ็ด ครูก็ให้เป็น สิบสอง ใครได้ สิบสาม ครูก็เพิ่มเป็น สิบสี่ อันหนึ่งเหมือนว่ามี ยี่สิบเอ็ด คะแนนอะนะคะ อาจจะช่วยสำหรับข้อนี้นะคะ เพราะใช้เวลาในการคิดค่อนข้างเยอะ แต่ว่าครูให้คะแนนเท่ากับทุกข้อไปนะคะ ก็อยากให้ได้นะ ใครได้ข้อนี้ครูอาจจะบวกหนึ่งให้เนาะ ตั้งใจดูแล้วกัน อ่ะ สุดท้ายค่ะ แบบสุดท้ายก็คือแบบที่สิบนะคะ แบบที่สิบนะคะ แบบที่สิบเนี่ยเขาเรียกว่าฟังก์ชันขั้นบันไดนะคะ เขาจะมีฟังก์ชันให้เจอรูปร่าง fx หมายถึงมันอ่านว่าฟังก์ชันนะลูก เสร็จแล้วเขาก็จะมีเงื่อนไขให้เป็นลบ สอง เอ็กซ์ โดยที่ x น้อยกว่า ลบสอง อีกอันนึงได้สองนะ โดยที่ x เนี่ยค่ะ มันมากกว่าหรือเท่ากับลบสอง แล้วก็น้อยกว่าสอง อีกอันนึงได้ สอง เอ็กซ์ โดยที่ x มากกว่าหรือเท่ากับสอง แล้วให้อันนี้ข้อนี้จะเป็นอัตนัยนะ จงหา f สาม f ลบสาม แล้วก็ f ลบสอง อ่ะ ลองช่วยกันหา การหา f แบบนี้หมายถึงเอาเลขไปแทนในโจทย์นะคะ แต่ทีนี้โจทย์มันมีสามบรรทัด ไม่รู้ว่าจะเอาบรรทัดไหน เราก็ต้องดูเงื่อนไขของ x นะคะ ดูเงื่อนไข x นะลูก หนูดูนะ เราจะใช้สมการลบ สอง เอ็กซ์ ได้ เมื่อ x ต้องน้อยกว่าลบสอง เราจะใช้เลขสองได้ เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับลบสอง แล้วก็น้อยกว่าสอง เราจะใช้ สอง เอ็กซ์ ได้เมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับสองนะคะ อันเนี้ยไม่มีเท่ากับนะ น้อยกว่าสองก็คือหนึ่งน่ะอยู่ในเงื่อนไขนี้ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการพิจารณาก็คือเขาบอกให้หา เอฟ สาม ใช่ไหม หนูก็ดูเฮ้ยไอตัวเนี้ยมันคือ x ครูเคยพูดแล้วนะ คนที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยมันคือ x เราก็ไปดูดีว่า x เนี่ยมันอยู่ในเงื่อนไขที่หนึ่งหรือสองหรือสาม เลขสามให้นักเรียนมองก่อน คิดว่าอยู่ในบรรทัดที่หนึ่ง บรรทัดที่สอง หรือบรรทัดที่สาม อยู่ในบรรทัดที่สามนะคะ สามเนี่ยมันมากกว่าสองถูกไหม แสดงว่ามันอยู่ในบรรทัดนี้ ถ้าอยู่ตรงนี้อยู่ไม่ได้ค่ะ เพราะอันนี้เขาบอก x น้อยกว่าลบสอง ก็แสดงว่าต้องเป็นลบสาม ลบสี่ ลบห้า โอเคเนาะ ดังนั้นตรงนี้ค่ะ หนูต้องใช้เงื่อนไขที่สาม ใช้เงื่อนไขที่สามหมายความว่าหนูต้องใช้ สอง เอ็กซ์ หนูเอาตรงนี้มาใส่ เพราะเราเลือกใช้เงื่อนไขที่สามเนาะ เอาสมการมาวาง เสร็จแล้วเห็นอะไรไหม มันมีตัวแปร เมื่อมีตัวแปรปุ๊บ หมายความว่าหนูต้องเอาเลขในวงเล็บมาแทนมัน มันก็จะได้เป็น สองคูณสาม ก็เท่ากับหก ดังนั้นข้อนี้ตอบหก นะคะ มันเป็นอัตนัยเนาะ หนูเขียนให้ครูเห็นแบบนี้เลย เอาต่อไปสมมุติข้อแรก เอ๊ะ งงๆ อ่ะดูใหม่ ลบสาม อันนี้ x เป็นลบสามนะ หนูไปดูก่อนว่าอยู่ในเงื่อนไขไหน หนึ่ง หรือสอง หรือสาม เงื่อนไขที่สามไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า x ต้องเป็นบวกแล้วอันนี้ x มากกว่าสอง มากกว่าหรือเท่ากับสอง ถูกไหม คืออันนี้ แต่อันนี้ x เป็นลบสาม มันอยู่ในเงื่อนไขที่หนึ่งนักเรียน ลบสามมันน้อยกว่าลบสอง ถูกไหม ดังนั้นต้องใช้เงื่อนไขที่หนึ่ง ใช้เงื่อนไขที่หนึ่งก็คือเขียนตัวเนี้ยลงมานะคะ ก็คือลบ สอง x เสร็จแล้วมันมีตัวแปร หนูต้องเอาเลขในวงเล็บมาแทนที่ x นะคะ มันก็จะได้เป็นลบสองคูณกับลบสาม ลบคูณลบได้บวกเนาะ สองคูณสามได้หก ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบหกเหมือนกัน ตอบซ้ำกันไม่ต้องสนใจนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าบังเอิญตัวเลขมันไปได้คำตอบที่ตรงกันพอดี ต่อไปค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ x เป็นลบสอง นักเรียนก็ดูสิว่าอันเนี้ยใช้ไม่ได้นะ เพราะมันต้องน้อยกว่าลบสอง อันเนี้ยใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องมากกว่าหรือเท่ากับสอง คือมันไม่เป็นลบอยู่แล้วอันที่สามเนี่ย ดังนั้นเหลือเงื่อนไขนี้ เพราะเครื่องหมายนี้ไง มาก มากกว่าเท่ากับลบสอง เห็นไหม ดังนั้นเราต้องใช้เงื่อนไขที่สอง ก็คือได้เลขอะไรจ๊ะเนี่ย เลขสองเนาะ ดังนั้นตรงนี้ก็เขียนสอง แต่หนูเห็นไหมว่าทุกข้อเนี่ยมันมี x อยู่ข้างหลัง แต่อันนี้ไม่มี x อยู่ข้างหลัง มันเป็นตัวเลขตัวเดียว หนูก็ตอบแค่นี้ได้เลย แต่ถ้ามันมี x คูณอยู่ข้างหลังเนี่ย หนูก็จะต้องเอาเลขในวงเล็บมาแทน เอาเลขในวงเล็บมาแทน แล้วก็คิดเลขนะคะ แต่ถ้ามันไม่มี x อยู่ข้างหลัง มันเป็นตัวเลขตัวเดียวมาแล้ว ก็ตอบแค่นั้นได้เลย โอเคค่ะ อันนี้คือลักษณะของข้อสอบทั้งหมด อยากให้ดูซ้ำประมาณสองรอบนะคะ ซึ่งละเอียดสุดๆแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ออกข้อสอบที่พลิกแพลงจากแบบนี้แต่อย่างใด สิ่งไหนที่ครูพูดในคลิปว่าอยากให้จำ นักเรียนก็ควรต้องจะต้องจำนะคะ เพิ่มเติมเนาะ ก็จะมีแค่สี่ประมาณสี่แบบที่ครูเพิ่มให้ขึ้นมา ก็อย่างเช่น ฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งเนี้ยครูให้จำเนาะ แล้วก็เรื่องล่าสุดเนี้ยข้อสิบ แล้วก็ข้อเก้านะคะ ข้อแปด ข้อเก้าเนี่ยมันคือแบบเดียวกันเนาะ นะ ดังนั้นก็เน้นๆแปด เก้า สิบหน่อยหนึ่ง เพราะว่าบางห้องยังไม่ได้เคยเจอนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบเนี้ย นอกนั้นเนี่ยก็คือเคยทำหมดแล้วนะคะ เจ็ด แปด เก้า สิบ แค่สี่แบบเอง ไปจำเพิ่มเติมนิดนึงว่าเออ อย่างไงเรียกว่าฟังก์ชันจาก A ไป B นะ ถ้าเกิดดูแล้วยังจำไม่ได้ก็ต้องดูซ้ำค่ะ นักเรียนไม่เสียเวลาเท่าไหร่ สองคลิปเนี่ยรวมกันก็ประมาณสักไม่เกิน สี่สิบ นาทีอะค่ะ เนาะ ก็อ่านสักนิดนึงนะคะ เป็นคาบแรกเลย หกสิบ นาทีนะคะ ของวันสอบวันแรกเลยก็คือวันจันทร์จะพยายามรีบตรวจให้นะจ๊ะ ก็สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนเนาะทำของครูได้คะแนนดีๆ ตั้งใจทำอย่าเพิ่งหลับก่อน อ่านแล้วลองคิดถึงน้ำเสียงครูคิดถึงในคลิปคิดถึงในห้อง ว่าเออลักษณะนี้ทำยังไง อยากให้ได้คะแนนดีๆกันทุกคนนะคะ บ๊ายบาย